ททท.จัดงานเทศกาลประดับไฟ Aqua Lumina มหัศจรรย์แสงเรืองรองจากท้องทะเลอันดามัน ริมชายหาดกระบี่ ภูเก็ต และพังงา เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างมาตรฐานด้านความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยงานเทศกาลประดับไฟในครั้งนี้จะมีขึ้นระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน 2565 วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ ททท.นายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายเถลิงศักดิ์ นุชประหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา และนางสาวศศิธร กิติธรกุล นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลประดับไฟ The Aqua Illumination in Southern Thailand ณ House of Illumination Central at Central World ชั้น 8
การจัดงานเทศกาลประดับไฟ Aqua Lumina มหัศจรรย์แสงเรืองรองจากท้องทะเลอันดามัน เป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เกิดความเชื่อมั่นในการเดินทางมาท่องเที่ยวในภาพรวมได้เป็นอย่างดี
สำหรับการจัดงานเทศกาลประดับไฟ The Aqua Illumination in Southern Thailand เทศกาลประดับไฟสุดยิ่งใหญ่ที่ยกความสนุกมาไว้ที่ภาคใต้ ที่พร้อมมอบช่วงเวลาสุดพิเศษที่จะพาทุกคนผ่าน 3 จังหวัดในภาคใต้ที่มีชื่อเสียงสำหรับนักท่องเที่ยว อันได้แก่จังหวัดกระบี่ จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดพังงาโดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเข้ามายังพื้นที่ ซึ่งจะทำให้ทั้ง 3 จังหวัดนี้ ยังคงเป็น Top of Mind ของนักท่องเที่ยวให้อยากเดินทางกลับมาอีกครั้ง และเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนมิถุนายน
ถ้าเราจะเอาความสวยงามของท้องทะเลขึ้นมาอยู่บนบกเพื่อให้ทุกคนได้ยลโฉม ให้เห็นถึงความสวยงาม ก็น่าจะต้องมาที่ภาคใต้ ก็เป็นที่มาของ Aqua Lumina เราต้องการที่จะแสดงให้เห็นความสวยงามของสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลซึ่งสวยมากๆ อยากให้เที่ยวในประเทศเพราะบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมในการที่รองรับทุกคนอยู่แล้ว อย่างที่บอกค่ะว่ายิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย การสุขใจนี่หมายความว่าเราก็ให้สิ่งดีๆคืนกับในส่วนของชุมชน และก็ผู้ประกอบการให้เขามีความอยู่รอด
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะสร้างกระแสและดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัว ผู้ที่สนใจทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งจะสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวพักค้าง และรายได้ทางการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดได้ เริ่มต้นที่จังหวัดกระบี่ จัดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ณ พิพิธภัณฑ์เรือหลวงลันตา และลานพระอาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ภายใต้คอนเซปต์ ดินแดนสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ อาทิ การแสดง projection mapping ลงบนเรือหลวงลันตา การแสดงพิเศษโนราเรืองแสงเป็นต้น ต่อด้วยจังหวัดภูเก็ต จัดระหว่างวันที่ 20 พฤษภาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ณ บริเวณชายหาดในหาน ภายใต้คอนเซปต์ ดินแดนผู้พิทักษ์แห่งอันดามัน อาทิการแสดง Projection Mapping Show สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล และการรณรงค์ในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว Responsible Tourism ปิดท้ายด้วยจังหวัดพังงา จัดระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 12 มิถุนายน ณ บริเวณหาดเมมโมรี ภายใต้คอนเซปต์ ดินแดนคลื่นเต้นระบำ ด้วยเทคนิค Music Illumination ด้วยการถ่ายรูปผ่านเกลียวคลื่นรูปทรงต่างๆ รวมถึงไฟประดับรูปทรงปะการังใต้ท้องทะเล
โครงการ Aqua Lumina เราได้ยกสิ่งอะไรที่เป็นใต้ทะเลเนี่ยขึ้นมาไว้บนบก ไม่ว่าจะกระบี่ภูเก็ตหรือพังงา เราก็เอาสิ่งที่สวยงามเอามาจำลองไว้บนบก เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทยนะครับ ให้ไปเที่ยวจังหวัดทั้ง 3 นี้ เรามีการเตรียมการล่วงหน้ามาไม่น้อยกว่า 3-4 เดือน
เทศกาลประดับไฟ The Aqua Illumination in Southern Thailand นี้ จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อกลุ่ม นอกเหนือจากการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดอันดามันแล้ว การจัดงานในครั้งนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ตัดสินใจเดินทางกลับมาท่องเที่ยวยังประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดหลักด้านการท่องเที่ยว ทั้งภูเก็ต กระบี่และพังงา โดยเฉพาะในช่วงฤดูการท่องเที่ยวไฮซีซั่นในช่วงเดือนตุลาคม